อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดสำเร็จอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เร็วๆนี้เราจะจัดมหกรรมว่าวนานาชาติขึ้นที่บริเวณหาดสำเร็จนะครับอ่าตอนนี้คนที่กำลังโชว์ว่าวสตันท์ก็คือท่านนายกถาวรไมโพคานะครับอ่าท่านนายกอบตอำเภอท่าชนะนะครับอ่าท่านจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการจัดงานเทศกาลว่าวนานาชาติที่หาดสำเร็จอ่าก็เดี๋ยวเรามาพบกับท่านนายกถาวรนะครับ สวัสดีครับท่านนายก
ครับสวัสดีครับ
อยากจะให้ท่าน อ่าอยากจะให้ท่านแนะนำเรื่องของการท่องเที่ยวกีฬามหกรรมว่าวนานาชาติที่หาดสำเร็จหน่อยครับ
ครับด้วยสภาพพื้นที่ของตำบลท่าชนะเนี่ยนะโดยเฉพาะแห่งนี้ซึ่ง เรียกกันว่าหาดสำเร็จเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ซึ่งเหมาะแก่การ มาเล่นว่าวหรือมาทำกิจกรรมนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับ มาชายทะเลแล้วก็ มีลมซึ่งสามารถที่จะ ทำกิจกรรมเล่นว่าวได้นะครับ ก็ลอง มา ฝึกบังคับว่าวดูนะครับ โดยเฉพาะว่าวที่ผมซื้อถืออยู่เนี่ยนะครับ เป็นว่าวสตันนะครับ ต้องอาศัยความชำนาญนะครับ ต้องอาศัยการฝึกฝน นะครับ เป็นเวลานานถึงจะสามารถบังคับได้นะครับ และต่อไปในช่วงของ ประมาณต้นเดือนนะครับ หรือปลาย ต้นปีประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เราจะ จัดกิจ จัดกิจกรรมนะครับว่าว่านานาชาติณสถานแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็ได้รับความ สนใจและก็ได้รับความร่วมมือนะครับ จากหลายๆท่านนะครับ ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีอาจารย์สว่างนะครับ จากกองราชนะครับน้องโต นะครับเจ้าของกิจการหาปลานะครับ แล้วก็กัปตันวิทย์นะครับ เป็นกัปตันเรือที่ ขับเรือของร้อยเกาะแอดเวนเจอร์ นะครับ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยนะครับ เรื่องของกลุ่มหรือหรือชมรมหรือสมาคมของว่าวว่าวนานาชาติเนี่ยนะครับเขาได้ เตรียมการนะครับที่จะไปจัดการแสดงนะครับที่มาเลเซีย นะครับที่เวียดนามนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับต้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะครับผมคิดว่าจะขอความร่วมมือนะครับจากบุคคลที่เอ่ยมานะครับ และก็จากหลายๆส่วน นะครับ เพื่อที่จะจัดกิจกรรมว่าวนานาชาตินะครับในบริเวณแห่งนี้ นะครับ ซึ่ง ในประเทศไทยนั้นนะครับ การจัดการว่าวนานาชาติรู้สึกว่าจะมีที่ภาคใต้ที่สตูลนะครับแห่งเดียวณปัจจุบันเป็นกิจกรรมที่หาดูได้ยากนะครับ ถ้าเราอยากจะดูเนี่ยนะครับความอลังการของว่าวนานาชาติเนี่ยบางคนนะครับอุตส่าห์ บินไปดูถึงต่างประเทศนะครับ เพราะว่าวเป็นหลายร้อยตัวนะครับ หลากหลายนะครับ ชนิดนะที่ผมถือก็คือสตันตามที่กล่าวมานะครับ ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยที่อาจารย์ถือที่กัปตันถืออยู่เนี่ยก็เป็นว่าวเพนซีนะครับเป็นขนาดเล็ก นะครับ ถ้าว่าเป็นโครงการเอ่อเป็นงานที่จัดว่าวนานาชาติจริง ๆ แล้วนะครับ จะเป็น ว่าวที่มีความอลังการและก็ยิ่งใหญ่มากกว่านี้นะครับ โดยเฉพาะ สตันที่ผมถืออยู่นี้ประมาณ สอง เมตร แต่จริงแล้วนะครับก็ใช้ประมาณ ห้าหก เมตรนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ว่าในปลายต้นปีนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเราจะมีการจัดงานนะครับว่าวนานาชาตินะครับขึ้นณสถานที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งเราก็ช่วงนี้ก็ดำเนินการนะครับการเตรียมการไปบ้างว่าพอสมควรนะครับ ก็ขอเชิญชวนและฝากประชาสัมพันธ์นะครับให้คนทั่วไปนะครับได้รับทราบนะครับ ได้เตรียมตัวเตรียมใจกันมาดูมหกรรมที่ยิ่งใหญ่นะครับ เกี่ยวกับการเล่นว่าวนะครับ จะมีตรงนี้นะครับ หาดสำเร็จตำบลท่าชนะอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกไม่นานครับ
ครับขอบคุณท่านนายกมากครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ท่าน อาจารย์สว่างหน่อยนะครับ ท่านเป็นเจ้าของบริษัทสุรัตน์ปาตีทัวร์นะครับ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักเหมือนกันนะครับ ในการจัดมหกรรมว่าวนานาชาตินี้ ร่วมกับบริษัทร้อยกอแอดเวนเจอร์และก็องค์การบริหารส่วนตำบลท่าชนะนะครับท่านอาจารย์สว่างครับ วันนี้ทราบว่าอาจารย์มาทดลองเล่นว่าวแฟนซีเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ได้ทดลองว่าวสตันด้วยรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ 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 สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ มีโอกาสเล่นว่าว จริง ๆ แล้วเมื่อสมัยเด็ก ๆ ผมก็ชอบเล่นว่าว แต่นั้นมันเป็นเล่นว่าวแบบไทย ๆ แต่เมื่อเรามาเล่นว่าวในสากลนะครับ เช่นว่าวสตันท์แบบนี้เราไม่เคยเล่นกันมาเลยครับ เล่นแล้วมันมีความรู้สึกว่า เออ มันเกิด เขาเรียกว่า ถ้าอารมณ์เด็ก ๆ เขาเรียกว่าฟินนะครับ แต่ถ้าอารมณ์ผู้ใหญ่ก็เออ มันได้อีกอารมณ์หนึ่งครับ แล้วสถานที่ที่เราจะเล่นว่าววันนี้ หาดสำเร็จครับ เป็นหาดหนึ่งที่สวยงามของจังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่บังเอิญว่าไม่มีการเปิดตัวเป็นการท่องเที่ยว ร้อยเกาะแอดเวนเจอร์สุราษฎร์ปาตีโดยความร่วมมือของนายกถาวร เราจะทำหาดสำเร็จให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว กิจกรรมหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นที่นี่ มันมีมาแล้วแหละครับท่านผู้ชม เช่น งานหอยขาว ครับ ปลานกแก้ว แล้วก็ ขึ้นเรือสปีดโบ๊ท ไปเที่ยว ชมปะการัง หัวกะโหลก มีประมาณร้อยกว่าไร่ครับท่านผู้ชม เมื่อท่านผู้ชมมีโอกาสแล้วขอเชิญนะครับ ติดต่อเบอร์โทร ของบริษัทร้อยเกาะแอดเวนเจอร์ได้ หรือไม่เช่นนั้นติดต่อผมก็ได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า เรามีเบอร์กลางครับ เดี๋ยวคุณศักดิ์เพ็ชรจะบอกท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับในนามของร้อยกอแอดเวนเจอร์นะครับก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาเที่ยวงานมหกรรมว่าวนานาชาติที่หาดสำเร็จนะครับงานนี้จะเกิดไม่ได้นะครับถ้าชาวสุราษฎร์ธานีทุกคนไม่มาช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเราเชิญชวนนะครับมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับจัดมหกรรมว่าวนานาชาติร่วมกันนะครับซึ่งในงานนี้นะครับจะจัดขึ้นที่หาดสำเร็จอำเภอท่าชนะ กำหนดเวลานะครับเดี๋ยวเราจะขอ confirm กับทาง กลุ่มนักกีฬาเล่นว่าวก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนักกีฬาเล่นว่าวกำลังเดินสายแข่งขันนะครับในหลาย ๆ ประเทศนะครับ มีทั้งประเทศเวียดนามนะครับ ประเทศลาวนะครับ ประเทศจีนนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งไปจีนมาสุดท้ายก็จะไปปิดจ็อบที่มาเลเซียแล้วก็มาที่เรานะครับอ่ายังไงก็สามารถติดตามความคืบหน้าได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของร้อยเกาะ Adventure นะครับ search ไปเลยครับอ่าเข้า Google พิมพ์คำว่าร้อยเกาะ Adventure นะครับก็เจอแล้วนะครับ หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดก็ได้นะครับที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้า สอง เก้า นะครับอ่าเชิญชวนนะครับ ชาวสุราษฎร์ธานีมาร่วมกันนะครับ สร้างความคึกคักให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยเฉพาะท่านที่อ่ามีกิจกรรมท่องเที่ยวในมือเชิญเลยครับ มาร่วมกันจัดกิจกรรมออกบูธด้วยกันนะครับ ค่าใช้จ่ายต่ำมากนะครับ เพราะเราเน้นโปรโมทการท่องเที่ยวในจังหวัดจริง ๆ นะครับอ่าเชิญนะครับ สนใจถามรายละเอียดได้นะครับที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้า สอง เก้า นะครับ และความคืบหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม
ครับยังมีท่านผู้ชมครับ ยังมีสาวสวยของสุรัตน์ปาตีทัวร์อีกคนหนึ่งนะครับ มีครับมีโอกาสที่จะมาเล่นว่าวกับเขาด้วย ดูนะครับว่าวที่เขาถือเป็นเป็นว่าวแฟนซี คุณกาตูนหรือคุณณัฐนิชาสิงห์จันทร์ เขามีเจ้าของกิจกรรมหลายอย่างครับ นะครับกิจกรรมทางบ้านเขาก็มีแต่ส่วนหนึ่งเขาต้องการที่จะมา ทำกิจกรรมด้วยการเล่นว่าวคุณการ์ตูนครับ วันนี้คุณมาเห็นหาดทราย และคุณได้ถือว่าวคุณมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ มาเล่นว่าวครั้งแรก
ดีใจค่ะ
สนุกไหม
ประทับใจค่ะ ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะ ชอบค่ะ ชอบ มากันนะคะ มากันเยอะ ๆ ค่ะ ชอบค่ะ เป็นความประทับใจครั้งแรกที่ไม่รู้ลืมค่ะ ขอบคุณค่ะ